เปล่าของใคร เอาน้องนะข้างในมีอะไร ยาเลย อืม
ทีมงานเฉพาะกิจตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่คือความดุดันแบบไม่เกรงใจใครของตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัด Surat Thani ครับ ที่ลงพื้นที่กวาดล้างและก็จับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดบนเกาะพะงัน ไม่ว่าจะค้าไม่ว่าจะขาย ไม่ว่าจะดูด ไม่ว่าจะดม ไม่ว่าจะคนไทยคนแถวนี้หรือว่าคนที่ไหน จับหมด ไม่ต้องมาถามว่ารู้จักพ่อกูไหมพ่อกูเป็นใคร ไม่ตอบ จับได้เป็นสิบเลยครับ หนึ่งในนั้นคือนายสมเกียรติอายุ สี่สิบห้า ปี อดีตทหารหน่วยรบพิเศษหมวกแดงลพบุรีที่ถูกจับพร้อมยาบ้า เจ็ด เม็ด ประวัติเพิ่งพ้นโทษในคดีฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนสงคราม ซึ่งศาลตัดสินโทษประหารชีวิตก่อนลดโทษเหลือจำคุก สิบเจ็ด ปี และพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน และก็ชีวิตแทบจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดจมดิ่งอยู่กับยาเสพติดและยังจับนายกฤษณพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีได้อีกคน คนนี้เพิ่งหลุดมาเหมือนกัน กับคดียาเสพติดไม่ได้ฆ่าใคร แต่ว่าชอบเล่นไอพกไอในตัว สิบหก กรัมกว่า และที่น่าจะกระทืบและก็จับโยนเลให้หมดก็ไปจับคนเมียนมา เจ็ด คน ตอนที่กำลังมั่วสุมเล่นยากันอยู่ในแคมป์มั่วหมด ยังครับ ยังไม่พอแค่นี้ยังมีต่อรอชม เพราะว่าตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเขาไม่ปล่อยไว้อะไรที่มันทำลายการท่องเที่ยว ใครที่มาสร้างปัญหาก็อย่าอยู่มันเลยมึง ถ้าอยู่บนเกาะพะงันแล้วยังไม่บาย ถ้าอยู่ในประเทศไทยแล้วยังบายไม่พอ พวกมึงก็อย่าอยู่มันเลย จับให้หมด กวาดมันให้เกลี้ยง แบบนี้ดีแล้วครับท่าน หรือถ้าดูแล้วว่ามันยังเบาไปหลังไมค์มั่งก็ได้ครับ ไม่งั้นไม่ลาบ
โทรศัพท์อยู่ไหน
โอเค
อยู่นี่
ตัวตะก้อยตะโก ไอ้มูไปฟังนู่นลุกขึ้นเอาลุก เหล่เหล่มิดเหล่นู่น คนตัวนะ ลบเลยอย่างกูมองนะ อ่า วันเม็ด
อืม
อืม อยู่ในเป๋ามึงนะ
หนึ่งเม็ด
ใต้รู้ไหม ใต้ข้างล่าง แบบนั้น ร่วมกันในยาเสพติดก่อนนะ ซื้อมาจากไหน ฮะ
อืม
ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากไหนเอามาจากไหน
อืม อ๋อนี่จำได้
เอามาจากไหน
เอามาจากไหน
เอาดูดิเอามาจากไหน